ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ศรัทธาญาติโยม พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มรักษาสถานีวิทยุ ที่รับสัญญาณอยู่ณเวลานี้ทุกคลื่นทุกที่ทุกสถานี อรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดี สวัสดียามเจ้าญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ ปะกันเจ้านี้ เป็นเจ้าของวันพุธที่แปด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันเดือนสิบเหนือ แฮมสามค่ำ เดือนสิบเหนือแฮมสามค่ำพร่ำว่าเป็นวันพุธ มาปะกับรายการเสียงธรรมแสงทอง สัพเพเหระปกิณกะใกล้แจ้ง รับผิดชอบดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้อาจจะ แปลกหู ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเนื่องจากว่า ตามปกติแล้ววันพุธนี่ อาตมาภาพบ่ได้เข้ารายการ เป็นท่าน ธนอัตรัตนสิริ วัดหริการาม ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน แต่ว่าท่านธนอัตท่านติดภารกิจ ไปปฏิบัติศาสนกิจต่างจังหวัด บ่สามารถจะจัดรายการได้ แล้วปกติอาตมาภาพก็จะเข้ารายการ ตั้งแต่ตีสาม จนถึงตีสามเกิ่ง ตีสามเกิ่งก็จะถวายเวลาให้กับ ท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัต วันนี้ก็เลยเอาเทปธรรมะแนวปฏิบัติ เปิดให้ญาติโยมเขาฟัง ตั้งแต่เวลา ตีสามเป็นต้นมาจนถึงเวลาตีสี่เกิ่ง ให้ญาติโยมฟังธรรมะแนวปฏิบัติโดย หลวงพ่อปราโมทย์ ก็ หลายท่านก็ ถามสงสัยเนาะ โทรมาก็มีพิมพ์ข้อความมาก็มี เป็นใดวันนี้ บ่มีรายการบ่เข้ารายการ <laughs> เออ โอ้เป็นว่าแสดงว่าเปิ้นฟังกันแต่ วันใดบ่ได้ยินเสียงก็ถามหาจิตใจจดจ่อก็ขอขอบคุณ ก็ชี้แจงบอกญาติโยม ประการที่หนึ่งก็คือว่า วันนี้เมื่อวันก็ยังจะมีรายการอาตมาอยู่ บ่ายสาม แล้วก็เมื่อคืนบึดก็บ่แน่ถ้าครูบาอาจารย์เปิ้นติดงานกันแถมอาตมาก็จะต้องได้เข้ารายการแถมอยู่ ถ้าเขาจะหักโหมเกินไป แม่เจ้าก็ ก็เข้ารายการ แม่แรงบึดก็มีรายการเมื่อคืนก็ ก็มีแถมเนี่ย บางท่านบางคนก็ท่านยังมาพักผ่อนพ่อง <laughs> ก็เวลาพักผ่อนก็ถามมาแถมยังบ่จัดรายการเนี่ย อ่า ญาติโยมเขาก็ต้องทนุถนอมสังขารร่างกายไว้เสียพ่อง แล้วก็แถมอย่างหนึ่งก็ บางสถานี ก็บ่ได้รับเนื่องจากว่า ฟ้าฝนตกหนัก บางสถานีเปิ้นก็ปิดแล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ทยอยเปิด นะเมื่อเปิ้นทยอยเปิดก็จะได้ฟังอันอย่างไปพร้อมกันเนี่ย ถ้าสมมติว่า จัดตั้งแต่ตีสามตีสามปลายมา ก็อู้ไปเรื่อยๆจนถึงปอตีสี่อย่างเวลานี้เนาะ สถานีที่เปิ้นกำลังเปิดสัญญาณพรวด พลัดเข้ามารับเลยรับสัญญาณกับ รายการสาระที่อู้ก่อนหน้านั้นก็เป็นว่าบ่ได้ยินเหมาะยะ มันก็สองอย่างสามอย่างก็เลยว่าเออมันเป็นอย่าง เขาก็เริ่ม เริ่มใหม่นะ มันเป็นอย่างนี้ ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็มีเวลาแถมประมาณสักสามนาที เพราะตอนนี้เวลาตีสี่กับสี่สิบนาที หลายสถานีก็ ทยอยเปิดรับสัญญาณบางสถานีก็ มีรายการตึกตีห้าอย่าง หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ นี่ก็ จะมี จะมีตึกตีห้า ที่วัดฝายหินเนื่องจากว่า ตีห้าเป็นต้นไปก็จะมีพระคุณเจ้ารูปอื่นตนอื่นเปิ้นจัดรายการ สลับสับเปลี่ยนกันไป ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย แล้วก็ มีสถานีที่กำลังเริ่มรับสัญญาณวันนี้ ญาติโยมในโซนป่าแดด ป่าแดดในเมืองนะ ในโซนตำบลป่าแดด ไปตัง แถบตั้งแต่ วัดวังสิงห์คำวังสิงห์คำขึ้นไปตังเหนือปุ่นน้อยเนาะ อาจจะเลยไปตังสันทรายปุ่นอาจจะมีรับได้พ่อง สถานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ เปิดรับสัญญาณตั้งแต่วันนี้ไป ตีสี่เกิ่ง เปิดรับสัญญาณจนถึงเวลาเจ็ดโมง สถานีวิทยุน่านฟ้าเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ขอ อนุโมทนากับ ผู้บริหารผู้อำนวยการสถานี ที่ตื่นเจ้าขึ้นมา ได้เกาะสัญญาณเชื่อมสัญญาณ เอารายการนี้ไปสู่ผู้ฟังทางบ้านกันไว้นะญาติโยม กันไว้สถานีใดสถานีหนึ่งอย่างกรณี บางสถานีไฟดับบางสถานีอินเทอร์เน็ตบ่ดีก็เอากะลาไว้เองเนาะ เราก็จะได้ฟังกัน ไหลไปไหลมาเห็นหน่อยเนาะ ที่ไหนได้ยินชัดที่ไหนได้ยินทีเราก็ฟังที่หั่น เพราะว่าจะให้ครอบคลุมไปถึงหมดนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ ก็มีจุดอับจุดบอดพ่องนะ อันนี้ก็ขออนุโมทนา แล้วก็แหมสักวาง ก็คงแหมประมาณสักเดือน แหมสักประมาณสักเดือนนี่ก็ ญาติโยมทางในเวียงก็อาจจะได้ฟังธรรมะสถานีเพิ่มขึ้นแถมหนึ่งสถานี ในส่วนของรายการภาคเจ้าแล้วก็รายการ บ่ายแล้วก็รายการค่ำนะ เจ้าบ่ายค่ำนะสามเวลา เราก็จะได้ฟังกันแถมในโซนที่มัน มันจุดอัพก็คือว่า อย่างกรณีที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า บอด บอดหมายถึงว่า ส่งบ่ถึงเนี่ย จุดไหนพ่องก็โซนหางดงนี่อ่ะ เนาะหางดงก็มีบางจุดบางท่านก็บ่ได้ยิน ก็อันนี้ก็จะได้ฟังต่อไปอันนี้แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้า ส่วนจะเป็นคลื่นไหนสถานีใดนั่นก็ก้อยฟังไปเนาะ ประเด็นนี้ก็ เป็นปริศนาไว้ก่อน <laughs> บ่บอกเตื้อ เออก็ขออนุโมทนาตอนนี้ลองไหลไปเผาเนาะญาติโยมทางโซน ป่าแดดลองไหลไปที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า ดู น่านฟ้าเรดิโอก็ขออนุโมทนาด้วย ตีสี่กับสี่สิบห้า เหลือเวลาแถมสิบห้านาที แล้วก็มาพอ เนื้อหาสาระ กับธรรมะที่จะอู้นี่ก็อู้มัน ศรัทธาญาติโยมมานั้น จะน้อยจะนักไปกว่ากันก็ประมาณสิบห้านาทีนี่เขาจะเอาเรื่องอย่างมาอู้อีเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็ถ้าว่าเปิด เอาเทปธรรมะเปิดยาวไปจนถึงตีห้าไปเลยก็เดี๋ยว ญาติโยมที่เปิ้นฟังช่วง ตีสามถึงตีห้าบ่ได้ยิน ก็เดี๋ยวก็จะท่องจะถามหากันแถมเนี่ย ก็ อู้ไปเนาะศรัทธาญาติโยม ญาติโยมฟังมัน แล้วใจไปเยอะ <laughs> เนาะบางคนบางคนก็ลุกเจ้าแต่เน้อศรัทธาญาติโยม ตื่นเจ้าแต่ อืมตีหนึ่งตีสองตื่นมาแล้ว บางท่านตื่นมาก็ไหลเสาะหาวิทยุบ่ได้ยินเสียงก็นึกว่าบ่ใจสถานีเนี่ย คือบางท่านญาติโยมบางคนนี่เปิ้นบ่จำนะ เปิ้นบ่จำคลื่นแต่ว่าเปิ้นจำเสียง เนาะ บางคนนี่ฟังคลื่นหยังก็บ่ฮู้นะเอาเอาเสียงตุ๊เจ้าออกว่านะ <laughs> ถ้าเสียงตุ๊เจ้าออกเสียงตุ๊เจ้ามีนี่ก็อืม ก็ได้ฟังกันนะอย่า เปิ้นจะเปิ้นจะเป็นอย่างนี้นะคนเฒ่าคนแก่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็ดีเปิ้นจำเสียง ถ้าว่าเป็นช่วงเวลาใดได้ยินเสียงก็อืมใจอะไหลตัดเนี้ยเอาตัดเนี้ยอีนะ อืมอย่าถามว่าฟังคลื่นหยังก็บ่ฮู้นะเนี่ย บ่ได้บ่ได้ฮู้ว่าคลื่นอะไรหยังนะ แต่ว่า มีเสียงพระออกมีเสียงท่านพระครูมีเสียงท่านอาจารย์ออกก็ เป็นว่าฟังดัดเนี้ยเนี่ย อืมจะเป็นอย่างนี้ สำหรับญาติโยมผู้สูงอายุผู้สูงวัย ก็ มาปะกันแล้วกูเตื้อเฮาก็จะไหว้พระไหว้หยังเนาะ อ่าไหว้พระไหว้หยัง ก็ขออนุโมทนา ศรัทธาที่ ใส่ใจปฏิบัติ ตื่นเจ้ามาถึงแม้บ่ได้ฟังรายการก็ยังเตือนตัวเองใครที่ละเลยแสดงว่าวันนี้บกพร่อง อ่าท่านพระครูบ่ออกลูกก็ไปไหว้อย่างนี้บัดใจ ถึงแม้ว่าอาตมาบ่ได้เข้ารายการ โยมตื่นมาก็จะต้องไหว้พระ เนาะศรัทธาญาติโยม ตื่นมาเขาตื่นปุ๊บมือตาเขาก็ต้องกึดถึงอะนะ เอา อยู่ด้วยกันก็จะมีจะมี สูตรนำเสนอ <laughs> อย่างเวลาเปิ้นทำกับข้าวทำอาหารนี่เปิ้นจะมีสูตรทำอาหารอันนี้สูตรแห่งความสุขอ่ะ อ่าเป็นตำราประจำวันนะศรัทธาญาติโยม เป็นสูตรสูตรประจำวันคือเราทำอย่างนี้ ถ้าเราทำได้ ก็ดีเนาะอันนี้เป็น เป็นข้อคิดที่เอามานำเสนอให้ศรัทธาญาติโยม สูตร ของการดำเนินชีวิตสูตรแห่งความสุข ตำราประจำวันนี่เนาะ ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย สูตรตำราประจำวันประจำชีวิตนี่ อ่า ก็ญาติโยมก็ จะได้เอาไปปฏิบัติ ถ้าข้อไหนทำได้ก็ ลองทำ มีง่ายๆศรัทธาญาติโยมมีตึงหมดอยู่สิบเอ็ดข้อในเวลาที่จำกัดอยู่นี้อันที่หนึ่ง ตื่นเช้ามาให้ดื่มน้ำ ก่อนนอนดื่มน้ำ นั่งตื่นเช้ามาอย่างประเด็นเนี่ย ดื่มเหี่ยสักแก้วหนึ่ง นะศรัทธาญาติโยม คือจะไปฟัง แปรงฟันเรื่อคือบ้วนบ้วนบ้วน บ้วนบ้วนปากเหี่ยเหี่ยเกิ่งแก้วไอ้เนาะบ้วนออกเหี่ยเพราะว่าเมื่อคืนแต่คืนเขาก็แปรงฟันแล้วไอ้เนาะ แล้วก็บ้วนบ้วนออกเหี่ย เกิ่งแก้วแล้วก็เหลือแถมแก้วเขาก็ดื่ม อ่าดื่มเสร็จแล้วเขาก็เดินไปเดินมาสักกำนะเปิ้นถึงบอกว่าให้ไหว้พระแล้วก็เดินจงกรม เมื่อเลือดลมมันไหลแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะได้เข้าห้องน้ำนี่ อันนี้เจ้าตัว แล้วก็เมื่อคืนตัว อันที่สอง เฮ้อกินข้าวเมื่อเจ้า เนาะ เนี่ยศรัทธาญาติโยมเปิ้นถึงบอกว่าการกินข้าวเมื่อเจ้าเนี่ย เนอะดี เปิ้นเปรียบเทียบว่ากินข้าวเมื่อเจ้าเหมือนราชา กินข้าวบ่าย เหมือนเจ้าชาย ล่ะศรัทธาญาติโยม อ่าอันเนี้ย ถ้าว่าไปกินข้าวแรงนี่ โอ้อันนี้ขอโทษเนอะ เหมือนเหมือนขอทานอีว่าเปิ้นเปรียบอย่างนี้นะ หนักตอนเช้า เบาตอนเที่ยงเลี่ยงตอนเย็นเปิ้นว่าอี หนักตอนเช้า เบาตอนเที่ยง เลี่ยงตอนเย็น คือกินเมื่อเจ้าอย่างราชาคือกินข้าวเจ้าพยายามพยายามคือกินข้าวเจ้า เนาะ แล้วคนเฒ่าบางที่บ่หิวบ่หิวเปิ้นก็เฮ้อเฮ้อกินมันๆหิวไม่ได้ก็กินหิวไม่ได้กินมันจะว่าโหมเอากำเดียวแต่คนเฒ่านี่มัน เอ่อบางทีมันจะแบบแปะ อ่าอันเนี้ย หนักสุดตอนเช้า กลางกลาง ตอนเที่ยง ตกเย็นเป็นยาจก <laughs> เออตกเย็นเป็นยาจกยาจกก็คือทำเหมือนบะหมี่กินนะ นะ บะหมี่อันยังจะกินเนี่ยอันเนี้ยสุขภาพเป็นเทวดาวะเปิ้นว่า ถ้าทำได้อย่างนี้นะเหมือนเทวดา แต่บางคนว่ามันเปิ้นบ่ได้ท่านพระครูท่านอาจารย์มันแรงนี่มันยอดอาหารเอออันก็ มันก็สุขภาพเฮาก็แย่นะ นะ ญาติโยมลองพอครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์นะเปิ้นอายุยืนเนี่ยเพราะว่าเปิ้นปฏิบัติตามแนวทุกอย่างเลยตามแนวคุณหมอเลยแนวพระธรรมวินัย หนักตอนเช้า เบาตอนเที่ยงเลี่ยงตอนเย็นนี่นะ ญาติโยมหอมันปีนแต่ลิ้นเนี่ยเมื่อเจ้าไปกินข้าวอ่ะกาแฟเนี่ย มาตอนริมดีทำงานงมทำงานเลยไปบ่ายสองบ่ายสามกินข้าว ปุ่นเป็นนักแมลงปุ่นเนี่ย นักแมลงแล้วมากินแล้วเขาก็รับหรอมันก็ทำให้สุขภาพดี โรคภัยไข้เจ็บถามหา เนาะ อันเนี้ยญาติโยมท่านหลายข้อที่สาม อ่า พยายาม หลีกเลี่ยงอาหารที่ผลิตจากโรงงาน อาหารที่ผลิตจากโรงงานก็คือจำพวกอาหารที่เปิ้น เข้าไมโครเวฟอันยังก็จะเวฟเวฟเวฟเอาอย่าง นะก็บ่ใช่ว่าบ่ให้ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวตังห้างตังร้านเปิ้นจะว่าแต่เลี่ยงได้ดี จำพวกบรรจุ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกเป็นโฟม อันนี้เฮาทำเองได้เนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเฮาฮู้หรอกอาหารละอ่อนรุ่นใหม่มันอย่างอันเนี่ยเพราะว่าเขาบ่ทำกับข้าวละอ่อนเนาะ ขวายมาหน่อยสตาร์ทรถเครื่องไปบนเซเว่นเข้าเว็บกินนี้ตึงวันตึงวันก็ สารพิษมันก็สะสมในร่างกาย อ่าบรรจุโฟมก็บรรจุในถุงพลาสติกก็อันอย่างก็เอาเข้าเว็บหมด เนี่ยอันตรายเพิ่นว่าอย่างนั้น นะ อ่าบางทีก็ อาหารที่ผลิตจากโรงงานก็จำพวกมาม่าอย่างมันเนี่ยก็ไส้กรอกมาม่าอย่างขนมปังอย่างมันเนี่ยขนมกรุบกรอบ บางทีเขาก็กินต่างเข้านะละอ่อนเนาะ อันที่สี่ เอ่อ ฮือใจหลักการดำเนินชีวิตก็คือ กระตือรือร้น นะเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวให้นัก อันเนี้ยคือแต่ละวันแต่ละวันตื่นเจ้าขึ้นมา เอ่อเอามีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง ก่อนที่เขาจะออกบ้านไปพบปะผู้คน เขาก็ต้องพยายามแปลงใจเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวถ้อยทีถ้อยอาศัย นะอันนี้คือหันใจกัน บางทีเขาขับรถออกไปหน้าบ้านปุ๊บเจอเรื่องละโอ้ยำตันออกบ้านเนี่ยแหกมาบดีละ เออแหกบ่จับเอารถไปตุบไปตามก็เป็นปักเป็นเสียง ใจ เอ่อรถตามท้องถนนอันนี้เขาก็จะต้อง ลดลาวาศอกถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมีน้ำใจเปื้อนร่วมเดินทาง อันที่ห้า หาเวลาที่จะสวดมนต์ทำสมาธิอยู่สม่ำเสมอ ก็ตึงแนะนำญาติโยมตลอดอยู่แล้ว นะว่าเราควรจะทำเจ้ามาค่ำมาบ่ใจปล่อยเวลาไปบ่ได้ อันที่หก อาจจะไปเครียดกันเกินไป อ่ามีมีสังคมเหี่ยพ่องก็คืออย่างที่เคยบอกว่า อ่าเวลาเปิ่นมีโรงเรียนผู้สูงอายุมีชมรมออกกำลังก็อย่างก็เขาก็ไป สวนสาธารณะออกกำลังพบปะผู้คน อย่างคนเฒ่าคนแก่เขาจะไปล่นจะไปปั่นรถถีบก็ลำบากอ่ะจะต้อง อ่ามีสมาคมคนเฒ่าเนาะไปดาครัวดาหยังช่วยเปิ้น อ่าดาครัวดาสวยดาหยังแปลงตัดจ่อตัดตุง ทำหั่นทำนี่บ่ฮือมันเครียด นะ อ่านี่ตีปอจะทำได้ก็ทำเนี่ยไปเถอะเนาะอันที่หกอันที่เจ็ด อ่านหนังสือหรือว่าฟังธรรมะ เนาะอ่านหนังสือบางทีคนเฒ่าก็ยากโอ้จะมาอ่านหนังสือก็ยากมันตัวมันลายตัวหนังสือมันน้อยเขาก็มาเปิดวิทยุฟังกันเอา เนาะแล้วก็ เกิดว่าพิจารณาว่าเออเขาจะเก็บเกี่ยวเอาจากหนังสือเล่มนี้จาก รายการธรรมะนี้ในชั่วโมงนี้ในเวลานี้เขาจะเอาอันหยัง ใจว่าเขาฟังแล้วผ่านผ่านไป ฟังไปจบชั่วโมงเอาม่วนอย่างเดียวกะก็ว่าเขาจะเอาข้อคิดอันใดบางคนเปิ้นก็จดบันทึกไว้อันนี้เป็นการดี ข้อที่แปด ถ้าว่าเฮาจิตใจเฮาวุ่นวายลองนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง วันละสิบนาทีสามนาที ก็คือเอาเวลาช่วงที่ ญาติโยมเขาเอาติดไฟแดงก็ได้เนาะ ที่เขานั่งรถเขาก็พอโอ้ติดไฟแดงไฟแดงนี่ หมายถึงหยุด หมายถึงรถต้องหยุดเขาลองหยุดความคิดทุกอย่าง ญาติโยมลองหยุดตรงนั้น ก็บ่เมินเวลารถติดไฟแดงนี่ก็ประมาณสัก บ่ถึงนาทีก็มีสองนาทีก็มีเนี่ย ทีนี้ถ้าเขาอยู่บ้านเมื่อเช้ามาเขาก็ลอง อยู่เงียบๆนั่งอยู่กับตัวเอง ลองเหมือนว่าบ่มีไผเลยปิดโทรศัพท์หลีกเลี่ยงเทคโนโลยีตึงหมดเลย บ่ต้องเอาโทรศัพท์มาเล่นมาอย่างเฮาลองตัดขาดจากโลกภายนอกพอเอาพิจารณาตัวเอง แล้วข้อที่เก้านี่พยายามนอนวันละ หกถึงเจ็ดชั่วโมง อ่าอย่างคนเฒ่าบางคนเนี่ยตื่นตีหนึ่งอย่าแล้วก็หลับก็ดึกอย่าอย่า หลับกี่โมงหลับสี่ทุ่มแล้วมาตื่นตีหนึ่งมันก็เวลาพักผ่อนบ่พอ เมื่อเวลาพักผ่อนบ่พอก็ทำให้ ความเครียดขึ้นสมอง อ่าแม้วันนี่กินข้าวง่ายแค่รับก็รับคนเฒ่านะแต่คนหนุ่มนี่เขาต้องทำงานแต่อย่างใดอย่างใดนั่นก็วันหนึ่ง ต้องพักผ่อนอย่างน้อยก็หกถึงเจ็ดชั่วโมง นะอย่างอาตมาแต่คืนนี้ก็ ทำงานเนาะ ทบทวนตำรับตำราเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ การงานมีแต่คืนก็ประมาณสี่ทุ่มปลายเออวันพุธมาเจ้าถ้าเขาโหม ถ้าเขาตื่นตีสองมันจะบ่ไหวเขาก็หูตัวเองนะ ญาติโยมบางทีก็โอ้มาเจ้านี่ท่านพระครูยังบ่จัดนี่เมื่อยก็บ่สบายก็ <laughs> สงสัยไปต่างๆนานาบางทีภารกิจแต่ละวันนี่ก็ บ่จำเป็นจะต้องมาบอกออกอากาศเนาะมันบ่จำเป็น มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆบ่จำเป็นจะต้องมาออกอากาศให้ฟังแต่ญาติโยมอย่างใดเปิ้นสงสัยก็จะต้องถามถามมาก็บอกไปอย่างนี้นะ อันที่สิบคือเดินวันละ สามนาทีสามสิบนาทีคือเดินไปกาดก็จะปั่นรถถีบก็จะไปสวนก็อย่า คือต้องทำนะญาติโยมนะแล้วแต่สะดวก อ่าแล้วก็ เออทำไปทุกวันน่ะ นะศรัทธาญาติโยมอันนี้ข้อที่สิบนี่นะ อ่าเฮ้อเดินพ่อง อ่าถ้าคนที่เตียวไหว ก็เดินแต่หมู่ในบ้านจากในบ้านเสร็จก็เดินไปนอกบ้านจะไปมัวหนัวอยู่แต่ในบ้าน เราต้องเดินออกกำลังเนาะพบปะผู้คนนะ ข้อสุดท้ายระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราก็ อ่าเลือกสรรเวลาที่พอดี อย่างประเด็นนี้ก็ ฝนตกแล้วไม่ก็สดชื่นนี่นะ นะท้องฟ้าเปล่งแล้วบอกก็เดินสัมผัสอากาศสดชื่นดี ยืดเส้นยืดสาย แกว่งแขนแกว่งอย่างไปออกกำลังแบบพอจะทำได้ อันเนี้ยจะทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจเราดีแล้วก็ทำให้เป็นกิจวัตรเนาะจิตใจแจ่มใส นะศรัทธาญาติโยมแต่ อาจจะไปทำให้ตัวเองเครียด จะไปทำให้ตัวเองรู้สึกผิดเนาะหากวันใดวันหนึ่งเนี่ยเฮาบ่ได้เนี่ยบ่ได้ทำตามตารางตามกิจวัตรนี้ เฮาก็บอกกับตัวเองว่าโอ้บ่ได้ละรู้เนี่ยเฮาบ่ทำบ่ได้ละ นะวันพุธเฮาก็ตั้งใจ นะศรัทธาญาติโยมต้องเอาจริงเอาจังนะต้องทำจะไปพัดวันประกันพรุ่งนะศรัทธาญาติโยมนะเนาะ เอาละเนาะพอเวลาที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าก็คงจะต้องได้พักได้ลากันเต้าอี้ส่วนที่อื่นก็อยู่ด้วยกันไปแถมชั่วโมงเนาะก็ขออนุโมทนาที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ สถานีวิทยุที่วัดฝายหิน ญาติโยมอยู่โซนตังประแดดถ้าจะฟังต่อก็ขอเจริญพรที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า กำเดียว ลองโทรมาแจ้ง ลองโทรมาแจ้งผลการรับฟังดูเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายอนุโมทนาอาตมาพักกำเดียวเนอะ